ประเด็นร้อนเกี่ยวกับการพูดคุยระหว่างสสไอซ์ รักชนกและหนุ่ม กรรชัยที่สตูดิโอกรรมกรข่าวได้เป็นประเด็นที่รั้งรอยใจของสังคมในช่วงนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการแข่งขันเดือดกันอย่างร้อนแรงผ่านโฟนอินทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นในสังคมออนไลน์ เริ่มต้นจากการที่สสไอซ์ รักชนกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการโหนกระแสที่เชิญกันจอมพลังมาชี้แจงประเด็นดราม่ากับนางอังคณานีลภัยจิตซึ่งเกี่ยวกับการจัดการและการทำรายการที่ไม่เหมาะสมนี้ทำให้เกิดการโต้เถียงในโซเชียลมีเดียจนกระทั่งมีการเคลียร์ใจกันในรายการของสรยุทธสุทัศนจินดา ในช่วงการพูดคุยนั้นสสไอซ์ รักชนกกล่าวว่าเธอรับรู้ว่าหลังจากเทปดังกล่าวออกอากาศไปหนุ่ม กรรชัยได้สำนึกผิดและไปขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วแต่เธออยากให้หนุ่ม กรรชัยและรายการโหนกระแสที่มีพลังและเสียงที่ดังมากใช้กระบอกเสียงนั้นในการตีไปที่กล่องดวงใจของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาซึ่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับคนไทยสสไอซ์ได้ท้าให้รายการเชิญผู้มีอำนาจระดับสูงของรัฐบาลมาตอบคำถามเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง โดยเธอยินดีจะไปร่วมซักถามในรายการด้วยตัวเองทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นในสังคมออนไลน์และมีการติดตามอย่างร้อนแรง แต่ที่น่าสนใจคือหนุ่ม กรรชัยซึ่งเป็นผู้รอเข้ารายการเที่ยงวันนั้นได้เดินเข้ามาถึงสตูดิโอกรรมกรข่าวด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรและได้นั่งฟังในสตูดิโอด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด หลังจากรายการเสร็จสิ้นสรยุทธจึงเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันหนุ่ม กรรชัยได้กล่าวด้วยมิตรไมตรีว่ายินดีมากๆค่ะสสไอซ์จะมาร่วมรายการเรียนเชิญจริงๆนะครับสสไอซ์ก็ตอบรับคำเชิญทันทีและกล่าวว่ายินดีมาก หากโหนกระแสที่ทำเรื่องสังคมมาตลอด จะหันมาพูดเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างเสียที นี้เป็นการปิดฉากดราม่าและเริ่มต้นภารกิจใหม่ที่น่าจับตาต่อไปทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยและเข้าใจกันอย่างดีซึ่งทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นในสังคมออนไลน์และเป็นประเด็นที่รั้งรอยใจของผู้คนในช่วงนี้ แหล่งอ้างอิง กรรมกรข่าวคุยนอกจอ https://www.youtube.com/watch?v=jb5w2b